สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาลองใช้เครื่องมือใหม่จาก Google ที่ชื่อว่า Opal กันครับ Opal คือแพลตฟอร์ม No Code A I ที่ให้คุณพิมพ์สิ่งที่อยากให้แอปทำแล้วระบบจะสร้างแอปให้โดยอัตโนมัติ เหมือนมี A I มาช่วยเขียนโปรแกรมให้เลยครับ เหมาะมากสำหรับคนที่อยากสร้างมินิ A I แอปเล็กๆ เช่น เครื่องมือวิเคราะห์ ข้อมูล สร้างแดชบอร์ด หรือแอปช่วยงานต่างๆ โดยไม่ต้องรู้โค้ดเลย วันนี้เราจะมาลองสร้างแอปชื่อว่า A I นักวิเคราะห์การตลาดอัจฉริยะ หรือ A I Marketing Analyzer ไปพร้อมๆกันครับ เริ่มต้นกันที่หน้าแดชบอร์ดของ Opal นะครับ คลิกที่ปุ่ม Create New เพื่อสร้างแอปใหม่ นี่คือหน้าจอ Editor หลักของเรา ซึ่งจะมีแท็บต่างๆ ด้านขวา เช่น Preview สำหรับดูตัวอย่างแอป Console สำหรับดูการทำงานเบื้องหลัง Step สำหรับดูขั้นตอนการทำงาน และทีมสำหรับปรับหน้าตาและโทนสีของแอปครับ ก่อนที่เราจะเริ่มสร้างแอปด้วย Prompt มาดูเมนู node กันก่อนครับ ว่าแต่ละอันทำอะไรได้บ้าง User Input ใช้กำหนดรูปแบบข้อมูลที่ผู้ใช้จะป้อนเข้ามา เช่น ข้อความ ไฟล์ภาพ ไฟล์เสียง ไฟล์วิดีโอ หรือจะเลือกเป็นแบบ Any ก็ได้ครับ Generate คือขั้นตอนที่เรียกใช้โมเดล Gemini ของ Google เช่น การสร้างภาพ การสรุปข้อมูล การสร้างเสียง หรือแม้แต่การสร้างวิดีโอ Output ใช้กำหนดผลลัพธ์ที่เราต้องการ เช่น แสดงเป็นหน้าเว็บ Google Doc Google Slide หรือ Google Sheet Add Asset คือส่วนที่ให้เราเพิ่มไฟล์หรือข้อมูลเสริม เช่น ไฟล์จาก Drive ลิงก์ YouTube ข้อความ หรือภาพประกอบต่างๆ ทีนี้มาดูที่ช่องด้านล่างสุดครับ เขียนว่า describe what you want to build ให้เราพิมพ์อธิบายสิ่งที่อยากให้แอปทำ ในตัวอย่างนี้ผมจะใช้ prompt สำหรับสร้างแอป นักวิเคราะห์การตลาดอัจฉริยะ โดยให้มันช่วยวิเคราะห์สินค้าและบริการสร้างรายงานแบบครบวงจรทั้ง SWOT S T P เจ็ดพี กลยุทธ์ทางการตลาด ไปจนถึงโพสต์โซเชียล แคปชั่น และภาพประกอบอัตโนมัติเลยครับ พอพิมพ์เสร็จแล้วก็กด Enter ได้เลยครับ หลังจากนั้น Opal จะประมวลผล prompt ของเรา แล้วสร้าง Workflow ของแอปให้อัตโนมัติทั้งหมด เราจะเห็นได้เลยว่ามี node หลายขั้นตอนถูกสร้างขึ้น เช่น รับ Input เรียก Gemini สร้างผลลัพธ์ รวมเป็นรายงานสุดท้าย ในฝั่งขวาเราจะเห็นแท็บต่างๆ อีกครั้งครับ Preview สำหรับทดสอบแอป Console สำหรับดูการทำงานแบบ Real Time Step สำหรับดูรายละเอียดของแต่ละขั้นตอน และทีมสำหรับเปลี่ยนสไตล์ของแอป ให้ตรงใจเรามากขึ้นครับ ลองไปที่แท็บทีมกันครับ ที่ช่อง Prompt ลองพิมพ์คำว่า soft tone แล้วกดสร้าง แอปจะเปลี่ยนโทนสีเป็นสีเขียวอ่อน ดูสบายตาทันทีเลยครับ ต่อมาไปที่แท็บ Preview แล้วคลิกที่ปุ่ม Start ระบบจะถามหาชื่อสินค้าหรือบริการ เราจะลองพิมพ์คำว่า Prebiotic แล้วก็ส่ง สังเกตครับ ตอนนี้แอปกำลัง thinking และเริ่มสร้างเนื้อหาทีละส่วน เช่น SWOT S T P เจ็ด พี Marketing Mix U S P และ Creative Post ทีละขั้นตอน เมื่อทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยครับ Opal จะรวมข้อมูลทั้งหมดเป็นรายงานการตลาดฉบับสมบูรณ์ กลับไปที่แท็บ Preview จะเห็นผลลัพธ์ทั้งหมดทั้งภาพประกอบ บทวิเคราะห์ และแคปชั่นภาษาไทยครบเลยครับ ถ้าอยากแชร์ให้คนอื่นลองใช้บ้าง ให้คลิกที่ปุ่มแชร์แอปด้านบน จากนั้นสลับสวิตช์จาก private เป็น public เพื่อเปิดให้คนอื่นเข้ามาใช้งานได้ แล้วกด copy link เพื่อคัดลอกลิงก์ของแอป เปิดแท็บใหม่ในเบราว์เซอร์ครับ แล้ววางลิงก์ที่เราได้มา นี่คือหน้าตาของแอปไค Market Master ที่ถูกแชร์แบบสาธารณะแล้วครับ ลองคลิก Start แล้วพิมพ์สินค้าใหม่ เช่น อาหารสุนัข แอปก็จะเริ่มวิเคราะห์ใหม่ทั้งหมดตั้งแต่ SWOT S T P ไปจนถึงสร้างภาพประกอบใหม่อัตโนมัติ สุดท้ายเราก็จะได้รายงานการตลาดฉบับใหม่ พร้อมภาพหมาน่ารัก และเนื้อหาที่สอดคล้องกับสินค้าใหม่ครบเลยครับ เห็นไหมครับ ง่ายมาก ๆ เราสามารถสร้างแอป A I ของเราเองได้ภายในไม่ถึง สิบ นาที ด้วย Google Opal เหมาะสำหรับนักเรียน นักการตลาด นักพัฒนา หรือใครก็ตามที่อยากมี A I ช่วยสร้างเครื่องมือส่วนตัวครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และลองไปเล่น Opal กันดูนะครับ ตอนนี้เปิดให้ใช้ในประเทศไทยแล้วด้วยนะครับ